เข้า 62 ลาภผลพูลทวีให้มาแล้วนะ 1 พย 67
Ice Stories.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในการบ้านวิชาความรวย EP ที่ 2 แล้วนะคะ มาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันค่ะ เท่าที่แอดมินอ่านความคิดเห็นนะคะ มีคนสอบผ่านและสอบไม่ผ่านปะปนกันไปนะคะ แต่น่าจะหนักไปทางสอบไม่ผ่านมากกว่า โอ้ตายแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนยังเหลืออีก 2 เดือนกว่าจะสิ้นปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูจะสิ้นใจก่อนค่ะครูโอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ มันต้องเป็นของเราสักงวดนะงวดนี้แหละ ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ และมาดูกันที่การบ้านชุดนี้ค่ะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้นะคะลาภผลพูลทวีให้มานะคะ ทุกคนก่อนอื่น เรามาดูสถิติของเขากันก่อนเลยนะคะ เข้ามาติดๆกันทั้งหมด 3 งวดเลยนะคะ ตั้งแต่ 16 กันยายนให้ 26 กับ 73 ปรากฏว่าเลขออก 62 กับ 37 มาทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะคะ ต่อมา 1 ตุลาคมให้ 56 ปรากฏว่าเลขก็ออก 65 นะแอดมินก็นำมาฝากเช่นเดียวกัน และสำหรับงวดล่าสุดเลย นั่นก็คืองวด 16 ตุลาคมให้ 62 มานะคะ ทุกคนปรากฏว่าเลขก็ออก 62 เช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาสำหรับชุดตัวเลขของลาภผลพูลทวีนั่นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดที่ 4 ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 4 นั่นเองมาลุ้นกันจะเดินดีอีกไหมนะคะ ให้มาแล้วนะคะ 1 พยเด่นที่ 0 5 แล้วก็เลข 8 นะคะ จะมีเลข 01 04 07 51 54 57 81 84 แล้วก็เลข 87 นั่นเองสำหรับงวดนี้ 1 พยมาลุ้นการเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน เราจะทราบไปพร้อมๆกันเลยนะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงต้นๆงวดเก็บเกี่ยวข้อมูลไปก่อนนะคะ แต่สำหรับบางคนนั้นก็รีบก็อาจจะกาข้อสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอดมินอ่านความคิดเห็นหนึ่งมีคนบอกว่าถูก 00 ด้วยถูกเยอะซะด้วยอ่ะดีใจด้วยนะคะ ท่านคือผู้โชคดีจริงๆ ถูก 00 นะคะ แต่สำหรับบางคนนั้นก็บอกว่าเกิดมาอายุจนป่านนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ถูกกับเลข 00 ถ้าออกอีกก็ไม่ถูกอีก โอ้ยตายแล้วนะคะ ทุกคนออกมาได้นะคะ 00 0 ทั้งไทย 0 ทั้งลาวนะคะอ่ะมาดูกันที่ใบนี้กันเลยค่ะทุกคนให้มาเป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำมาแบ่งปันนะคะ งวดที่แล้วเขาให้ 26 อยู่ค่ะ เป็นเลขชอบของเขาและสำหรับงวดใหม่ 1 พยเขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเลข 61 51 53 3 ตัวจะมี 561 นะคะ แล้วก็ 561 อีกค่ะเป็นเลข4ตัวนะคะแล้วก็เลข63ที่เขาให้มาตามภาพนี้เลยมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ชุดตัวเลขของเขาจะเข้าไหมนะคะและทีนี้เรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นชุดตัวเลขจากขุนศึกพารวยนั่นเองนะคะให้มางวดนี้1 พย เด่นที่6กับ5สำหรับเลข6ก็จะมี65 69นะคะส่วนเลข5นะคะจะมีเลข57กับเลข59นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นการจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขขุนศึกพารวยจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลข6996นี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าค่ะแอดใต้ฟ้าให้มาก็มีเลข9669เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขขุนศึกพารวยมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะและหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนตำไทยเขาให้มานะคะ1 พย2ตัวบนฟ้าลงล่างเด่นที่เลข1กับเลข3นะคะทุกคนเขาให้มา3หางเท่านั้นจะมีเลข19 10และเลข37นั่นเองนะคะทุกคน19 10และ37มาลุ้นกันจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและมาต่อเนื่องกันด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนให้มา1 พย3ตัวจะมี964 863 864 2ตัวจะมี64 69 63 84 86และเลข94นั่นเองนะคะสำหรับชุดตัวเลขของเขาซึ่งก็ถือว่ามีเลข69อีกแล้วค่ะ69นี้มาตรงกันเลยนะคะกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้ารวมไปถึง94สำหรับชุดนี้นะคะมี69กับ94 2หางที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้านั่นเองนะคะทุกคนถือว่าตรงกันแล้ว3เจ้าสำหรับเลข69นะคะทุกคนแอดมินก็ชอบเช่นเดียวกันงวดที่ผ่านมานะก็ซื้อ69แล้วก็61นะซื้อ961ปรากฏว่าออก962โอ้ยตายแล้วนะคะทุกคนจะเฉียดไปไหนก่อนนะคะทุกคนมาลุ้นกันอาจจะมางวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากหนูน้ำค่ะงวดที่แล้วก็นำมาแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเป็นเลขหลักหน่วยสำหรับ2ตัวลงล่างของเขานะคะงวดที่แล้วก็ให้เลข0ออก00งวดนี้หลักหน่วยลงล่างให้มาจะมีเลข8เลข0แล้วก็เลข2นะคะหาหลัก10แม่นๆมาจับคู่กันนะคะ x8 x0 แล้วก็ x2 นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขหลักหน่วยลงล่างของหนูน้ำสมายทิพย์นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นการจะเข้าอีกไหมนะคะหลังจากนั้นมาดูการที่แอดนานากันบ้างนะงวดที่แล้วไม่ได้นำมาแบ่งปันค่ะทุกคน16ตุลาคมเขาให้เด่นที่เลข9กับเลข0มาปรากฏว่าเลขออก962กับ00นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดนานานะคะและสำหรับงวดใหม่1 พยแอดนานาให้มาแล้วเด่นที่5กับเลข6ค่ะทุกคนจะเป็น5อะไร กับ 6 อะไรเราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับชุดตัวเลขของแอดนานาเป็นเลขเด่น 2 ตัวบนฟ้านะคะสำหรับชุดตัวเลขของเขาค่ะ อย่าบอกนะว่า 65 69 นะคะ 65 จะมาอีกไหมแอดมินก็จะสรุปเลข 65 อยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าฝันตั้งแต่หลังเลขออกเลยตอนกลางคืนนะคะ และทีนี้เรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ทุกคนฉายาของเขาเจ้าของข้อมูลที่เขาโพสต์มาไวไปไวนั่นเองสำหรับงวดที่แล้วชุดตัวเลขของเขาหลุด และสำหรับงวดนี้นะคะ 1 พยเขาให้มาแล้วเด่นที่ 9 กับ 7แอดมินจะอ่านเม็ดเดียวก่อนนะคะเม็ดเดียวเน้นๆของเขานั่นก็คือเลข 39 นั่นเองค่ะ ทุกคนส่วนชุดเต็มของเขาจะมี 6 หางนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเน้น 39 ชุดเต็มของเขา 2 ตัวจะมี 19 49 89 07 17 แล้วก็เลข 27 นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 94 ตรงกันเลยนะคะ กับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าค่ะ รวมไปถึงเลข 98 ด้วยนะคะ ใบนี้มี 94 กับ 98 2 หางนี้ มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าตรงกันทั้งหมด 2 หางนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะเข้าไม้เม็ดเดียวเน้นๆที่เลข 39 นั่นเองนะคะ ส่วน 3 ตัวก็คือตามภาพนี้เลยนะคะ ทุกคนแอดมินขออนุญาตอ่านเฉพาะชุด 2 ตัวนะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขของแอดโตกันบ้างค่ะแอดโตให้มางวดนี้จะเป็นชุด 3 ตัวบนฟ้าก่อนนะคะ ส่วนชุดสรุป 3 ตัวบนฟ้าหางเดียว แล้วก็ 2 ตัวลงล่างหางเดียวแอดโตเขาก็จะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ เลขมีหลากหลายที่มานะคะ ทุกคนแอดมินอาจจะนำเลขจากทั่วไปมาฝาก ไม่ว่าจะเป็นเลขเข้าเลขหลุด งวดไหนงวดที่แล้วที่หลุดแอดมินก็นำมาแบ่งปันสำหรับงวดใหม่ ไม่งั้นก็จะไม่มีชุดตัวเลขนำมาแบ่งปัน ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเทียบชนตัวเลขกันนะคะแอดโตให้มางวดนี้ชุด 3 ตัวบนฟ้านะคะ จะมีเลข 216 217 แล้วก็เลข 218 นั่นเองนะคะ ทุกคน 216 217 และ 218 นะคะอ่ะ16 17 ก็สวยเช่นเดียวกัน มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะทุกคนแอดมินขออวยพรให้สอบผ่านก่อนสิ้นปีนะคะ เหลือเวลาอีก 2 เดือนนะคะ ทุกคนยังมีเวลาขอให้เฮงขอให้ปังต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ถ้ามีชุดตัวเลขจะเจอกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ